สุกรมูลโคกระบือนะสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะนำมาเป็นพลังงาน ทดแทนหรือว่าเป็นพลังงานทางเลือก ให้กับพวกเราชาวท้องถิ่นได้ นะครับถามว่าชุมชนท้องถิ่นของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะครับที่คลองน้ำไหลของเรานะครับเรามีการออกแบบในเรื่องของพลังงานทางเลือกทั้งในระดับครัวเรือน ทั้งในระดับชุมชน และก็ทั้งในระดับตำบล แล้วก็ ออกแบบ เพื่อที่จะมีการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นหัวใจที่สำคัญในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็ง สิ่งแรกครับแน่นอนครับนโยบาย นะครับการที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยต้องมองเห็น นะครับว่าเราจะเอา วัสดุสิ่งของที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ จากโจทย์ที่เราได้คิดขึ้น แล้วก็ทำขึ้น นะครับทำอย่างไรครับ สำหรับที่คลองน้ำไหลในระดับครัวเรือนนี้ชัดเจนครับ เรามีการ อนุรักษ์พลังงานในระดับครัวเรือน พี่น้องประชาชนทำไร่ทำนาแน่นอนครับ เศษ ไม้ นะครับต่างๆที่ในไร่ในนาปกติเราก็เผากันทิ้ง วันนี้ที่คลองน้ำไหลเนี่ยเรามี กลุ่มเตาเผาถ่าน200 ลิตรซึ่งวันนี้มีคนปฏิบัติจริง ทำจริง และเป็นผู้นำชุมชนด้วยนะครับท่านแรกที่อยากจะแนะนำมาวันนี้คือท่านผู้ใหญ่สมจิตกลิ่นซ้อนนะครับซึ่งเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็ง นะครับ
ปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
ล่าสุดนี้ไทย PBS ช่อง 11 ก็เพิ่งไปออกข่าวนะครับมีหลายท่านคงจะได้เห็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่าน ประพลเพิ่มสมบัติเป็นต้นแบบเรื่องของการใช้แก๊สชีวภาพจากมูลสุกรครับ อันนี้ใช้แทนแก๊ส LPG ได้ 100% นะครับได้ 100% ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับอันนี้ในส่วนที่ครัวเรือนไม่ได้ทำวันนี้ที่ครัวเรือนในคลองน้ำไหลนะครับเราทำกันมาตั้งแต่ปี 2552 หนึ่งครัวเรือนสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครัวเรือนละประมาณ 1,800 บาทถึง 3,600 บาทต่อปี นี่คือจุดแข็งของคลองน้ำไหล ในระดับกลุ่มนะครับเราได้มีการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสร้างพลังงานทดแทน การอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมีทั้งหมด 5 กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกก็คือ กลุ่ม เตาเศรษฐกิจดั้งเดิมหรือว่ากลุ่มพลังงานทดแทนบ้านบึงหล่มนี่จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดจะนำทั้งหมด 6 แหล่งเรียนรู้ไปอยู่ ที่เตาพลังงานทดแทนบ้านบึงหล่มโดยมีคุณจิรวัฒน์ พรหมจริงซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างวันนี้เนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองไปเปลี่ยนวิทยากร บรรยายไปทั่วภาคเหนือตอนล่าง นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเตาเผาถ่าน200 ลิตรนะซึ่งได้แนะนำเข้าไปแล้วนะแล้วก็มีกลุ่มเตาย่างไร้ควันบ้านหอบางทอง วันนี้นะครับเรื่องของการปิ้งย่างเนี่ยมันเป็นอาหารพื้นเพของคนท้องถิ่นแต่เราจะทำไงให้ ปิ้งย่างเป็นเมนูเพื่อช่วยรักษาสุขภาพโดยเฉพาะสารที่ก่อจากมะเร็งนะครับที่คลองไหลเราทำ กลุ่มเตาแก๊สชีวมวลใช้แกลบนะครับท้องถิ่นเรามีแกลบเยอะครับหลายท่านก็เอาไปทำปุ๋ยหลายท่านก็ไปเผาทิ้งแต่สามารถเอามาแทนแก๊ส LPG ได้ นะครับที่คลองน้ำไหล และก็มีเตาครับเตาซุปเปอร์อังโลกลุ่มพี่น้องปกากยอกลุ่มชาวเขานะครับตั้งเดิมเขาก็ไปหาเศษไม้ จากใกล้ จากป่า นะครับเอามาทำฟืนแต่ถ้าเราส่งเสริมเตาซุปเปอร์โลกก็จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้กิ่งไม้หรือว่าถ่านได้ ถึง1 ใน 3นะครับนี่คือในระดับของกลุ่มในระดับหมู่บ้านชุมชนนะครับวันนี้นะครับเครือข่ายพลังงานที่ตำบลคลอง